สวัสดีทุกคนวันนี้ฉันมารายงานตัวอีกแล้วนะจ๊ะ และสำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาทุกคนไปทำอะไรมากันบ้าง และสำหรับฉันฉันก็ไปงานเลี้ยงปาร์ตี้อาหารกรีกกับแม่ย่ามานะทุกคนซึ่งเป็นงานเลี้ยงที่จัดขึ้นประจำหมู่บ้าน ก็คือวันนี้จะเล่านิดนึงทุกคน ก็หลังจากที่เมื่อวันเสาร์พาย่าแม่ย่าออกไปกินอาหารกรีกร่วมกับผู้คนในหมู่บ้านมาใช่ปะเออแม่ย่าฉันแกก็รู้สึกแบบอบอุ่นมากๆ เพราะว่ามันแบบเป็นเหมือนนานๆ ครั้งจะได้พบปะผู้คนอะไรอย่างเงี้ยแกนั่งสองชั่วโมงเลยนะนั่งคุยกับคนในหมู่บ้านอ่ะ เพราะว่าแบบเออแฟนฉันก็บอกว่าเออแม่ฉันนะเขามีความสุขมากๆเลยที่ได้ออกมาพบปะพูดคุยทำกิจกรรมกับคนในหมู่บ้านได้เจอเพื่อนเก่าแกนู่นนี่นั่น ซึ่งมันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆสำหรับคนที่นี่นะ เพราะว่านานๆเขาจะได้เจอกันทีได้พูดคุยกันที แต่ถ้าเทียบกับสังคมไทยแล้วอะเออคนแก่บ้านเราอะเจอกันทุกวันเลยแบบนู่นนี่นั่นมีกิจกรรมสัมมนา พบปะสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาใช่ไหมล่ะซึ่งแตกต่างจากคนที่นี่คนที่นี่คือ ถ้าเขาจะได้พบปะพูดคุยกันทีหนึ่งก็ จะต้องนัดกันโทรนัดกันก่อน เธอว่างไหมนู่นซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากๆที่เขาจะได้มาเจอกัน หรือว่าจะได้มารวมตัวกันนะทุกคน ฉันก็เลยคิดว่ามันเป็นอะไรที่แตกต่างจากสังคมไทยเราอะที่ว่า คนไทยเราแบบ สามารถ enjoy กันได้ตลอด แต่สำหรับสังคมฝรั่งแล้วไม่ใช่เลยแบบนานๆเขาจะได้เจอพูดคุยกันสักทีนึง ความเป็นส่วนตัวของฝรั่งมีสูงมากๆ ทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบ ทำให้เรารู้สึกอึดอัดอะบางทีนะฉันก็รู้สึกแบบอึดอัดว่ะอะไรอย่างเงี้ย ไม่เหมือนบ้านเราแบบพบเจอพบปะพูดคุยกันได้ง่าย ๆ อะไรก็แบบง่ายๆ friendly สบายๆอะไร แต่ว่ามันก็เป็นสังคมและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป ซึ่งซึ่งเราก็ต้องปรับตัวแล้วก็ต้องปรับความเข้าใจกับความรู้สึกตรงนั้นนะทุกคน และสำหรับเรื่องราวที่ฉันอยากจะออกมาพูดคุย เกี่ยวกับวันนี้ก็คือยังไม่จบเรื่องราวเกี่ยวกับคุณปูมัณฑนาและก็คุณลูกหมีที่ยังเป็นมหากาพย์ที่เร่าร้อนที่ยังเป็นข่าวไม่จบไม่สิ้นโอ้โหเป็นประเด็นเดือด ไม่ว่าจะเปิดไปที่เพจข่าวหน้าไหน ก็จะเจอแต่ข่าวของคุณลูกหมีแล้วก็คุณปูมัณฑนาอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียว ฉันก็แบบไม่จบไม่สิ้นและแถมเมื่อวานนะคุณลิลลี่เหงียนและเจ้าหนี้อีกหลาย ๆ คนก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแบบเดือดมากร้อนระอุมาก เรียกได้ว่างานนี้คุณปูมัณฑนาและสามีจบไม่สวยกันเลยทีเดียวนะทุกคน เพราะหลังจากที่สามีภรรยาคู่นี้ได้ออกมาเปิดหน้าชน ก็คิดว่าเกมจะพลิกคดีจะพลิก แต่ที่ไหนได้กลับเป็นการฆ่าตัวตายซะอย่างนั้น ฉันจะฟ้องทุกสื่อฟ้องทุกคนที่ได้ออกมาประจานทำให้ชื่อเสียงของคุณหาญและคุณปูนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง เสื่อมเสียชื่อเสียงเสียหายต่อวงตระกูลเป็นอย่างมากนู่นนี่นั่น blah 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 โอ้ยวงตระกูลยิ่งใหญ่มาก คุณลูกหมีตายแน่งานนี้โดนฟ้องถล่มยับกลายเป็นมหากาพย์ที่แบบว่าเดือดมากทุกคนถ้าใครไม่พูดถึงเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าพลาดกันเลยทีเดียวนะทุกคน แต่สำหรับวันนี้ที่หลังจากที่ฉันได้เข้าไปเช็คจากคอมเมนต์และเรตติ้งต่างๆ จากเพจต่างๆ ทุกฝ่ายต่างก็ได้ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นหนี้เขาก็ต้องใช้และงานนี้คุณปูกับคุณหาญก็มีแววว่าจะดับแบบไม่ผุดไม่เกิดกันเลยทีเดียวนะทุกคนเรียกได้ว่าโอ้โหไปดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์สิทุกคนต่างก็ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าฉันเห็นใจและสงสารเจ้าหนี้มากๆเหล่าบรรดาเจ้าหนี้โอ้โห เดือดร้อนกันเลยทีเดียว เป็นหนี้เขาอะก็ต้องใช้คืนเขาไป อย่ามาทำตัวหรูหราบนความลำบากของผู้อื่น ไอ้คนที่จะทำให้เสื่อมเสียวงตระกูลน่ะ ก็คือตัวของคุณเอง คุณไปยืมเงินของเขามา แล้วไม่ใช้แล้วทีนี้จะมาฟ้องเขานู่นนี่นั่นทำเรื่องให้มันบานปลายกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต โอ้ยสารพัด และคนสมัยเนี้ยมันก็เป็นแบบนี้จริงๆนะทุกคนเรียกได้ว่าโอ้โหสั่นสะเทือนทั้งวงการบันเทิงกันเลยทีเดียว คนแบบนี้ก็มีด้วยแล้วงานเนี้ยคุณปูมัณฑนาก็จะจบไม่สวยนะทุกคน มันคือชื่อเสียงของคนในวงการบันเทิงเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ มันเหมือนกับว่าเป็นภาพลักษณ์เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณออกมาทำให้ภาพลักษณ์ของคุณเสียหายแล้วเนี่ย ทุกคนต่างก็มันก็การจ้างงานมันก็จะลดน้อยลง มันก็จะทำให้แบบว่า ความเชื่อถือความศรัทธามันถดถอยลงไปมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆตัวเองก็ยิ่งไม่ค่อยจะมีงานอยู่แล้ว ก็อาจกลายเป็นว่าโอ้โหชื่อเสียงที่สะสมมาที่คุณบอกว่าคุณลูกหมีมาทำลายน่ะมันเกิดจากการที่คุณทำลายชื่อเสียงของตัวคุณเองหรือเปล่า ส่วนคุณหาญก็เหมือนกันจากที่เป็นสส ดูเหมือนจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดูดี มีโปรไฟล์ที่สวยงามผู้คนให้นับหน้าถือตานู่นนี่นั่น หลังจากที่คุณออกมาเปิดหน้าชน ว่าคุณลูกหมีต่างๆนานานู่นนี่นั่นสารพัดเรื่อง มันก็ชักจะบานปลายคนก็หมดศรัทธาคนก็บอกคุณเป็นแค่สสสอบตกทำไมถึงจะต้องออกมาพูดอย่างนี้ออกมาเข้าข้างเมียทำไมไม่ไปช่วยเมียใช้หนี้ทำไมออกมาทำเป็นหัวหมอซึ่งทุกคนก็ดูแล้วว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบคุณน่ะดูคุณน่ะหัวหมอชัดๆคุณเป็นหนี้เขาคุณก็ต้องใช้หลังจากที่คุณปูมัณฑนาและคุณหาน่ะได้มาออกสัมภาษณ์ในรายการเปิดปากกับภาคภูมิจากทางไทยรัฐทีวีใช่ไหมล่ะเรื่องเนี้ยก็ได้แบบว่า มันก็มีตอนหนึ่งที่คุณปูได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคุณลูกหมีก็เหมือนกับว่าเนี่ยคุณลูกหมีมาขอให้ความช่วยมาขอเธอมาบ่นกับเธอในเรื่องปัญหาชีวิตนู่นนี่นั่นมีปัญหาชีวิตเนี่ยแฟนใช้ไม่ล้างจานก็เลยเธอก็เห็นอกเห็นใจว่าคุณลูกหมีอ่ะมีแฟนแฟนก็ไม่ช่วยเหลือต้องหาเงินใช้เองนู่นนี่นั่นฉันฟังแล้วฉันก็แบบเฮ้ยอะไรวะแฟนไม่ใช้ล้างจานมันเกี่ยวอะไรกันวะตัวเองเป็นหนี้เขาหรือเปล่าแล้วทำไมตัวเองไม่ใช้หนี้ทำไมจะต้องเอาเรื่องปูมหลังเรื่องนู่นนี่นั่นที่เคยพูดกันอะเอามาพูดให้มันเป็นประเด็นที่แบบฟังแล้วมันก็งงงวยชาวเน็ตอย่างฉันก็งงงวยงวยงงมากๆเลยทุกคนมันไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยว่าเออคุณลูกหมีมีปัญหาชีวิตแฟนไม่ให้ใช้เงินแฟนใช้ล้างจานมาขอความช่วยเหลือแล้วคุณก็เห็นอกเห็นใจเขาก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าคุณจะต้องยืมเงินเขาเหรอเออมันก็ตลกดีนะทุกคนก็คือสมัยเนี้ยชาวเน็ตเขาไม่ได้กินหญ้ากันแล้วเพราะว่า เคสในลักษณะเช่นนี้มันเกิดขึ้นบ่อยมากๆลูกหนี้หัวหมอมันเกิดบ่อยมากๆมันเกิดจากอะไรล่ะก็เกิดจากที่กฎหมายประเทศไทยอ่ะคุ้มครองลูกหนี้ป้องกันลูกหนี้แบบสุดๆและคิดฉันก็คิดว่างานเนี้ยไม่แน่คดีอาจจะพลิกนะสองผัวเมียคู่เนี้ยอาจจะชนะคดีก็ได้แล้วเหล่าบรรดาเจ้าหนี้อาจจะไม่ได้เงินคืนเลยก็ได้แม้แต่สตางค์แดงเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่ากฎหมายไทยบ้านเราอ่ะมันอ่อนมันมีกฎหมายที่คุ้มครองลูกหนี้อยู่ ซึ่งยังไงอ่ะฉันก็อยากจะให้ทุกคนอ่ะเฝ้าติดตามกันดูต่อไปแบบติดๆเลยนะทุกคนดูเคสนี้เอาไว้เป็นกรณีตัวอย่างเลยว่าถ้าจะให้ใครยืมเงินอ่ะ คิดกันดูให้ดีๆเลยต่อจะให้เขามีปัญหาหรือว่าจะฆ่าตัวตายหรือจะตายมาล้มตายต่อหน้าคุณอ่ะการที่จะควักเงินออกจากกระเป๋าแล้วให้เขายืมเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเสี่ยงแล้วก็วัดดวงมากๆเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาช่วยคุณได้เลยแล้วก็อยากจะและฉันก็อยากจะให้ดูเคสเนี่ยเอาไว้ให้เป็นตัวอย่างเลยทุกคนว่าโอ้โหเมื่อเงินเราออกจากกระเป๋าแล้วมันยากมากๆที่จะได้คืนตอนที่เขามายืมเงินเราอ่ะเขาก็ทำนู่นท่านู่นนี่นั่นสารพัดโอ้ยน่าสงสารเห็นอกเห็นใจอยากจะช่วยเหลือเราบางทีอ่ะเราก็เหมือนกับว่าเป็นคิดว่าเรามีปัญหาชีวิตนู่นนี่นั่นอย่างเคสของคุณลูกหมีเป็นต้นเอ่อ บ่นนู่นบ่นนี่บ้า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 น้อยใจแฟนแฟนไม่ให้เงินใช้หรือแฟนใช้ล้างจงล้างจานนู่นนี่นั่นเป็นเรื่องที่บ่นบ่นกันไปแต่มันก็กลายมาเป็นประเด็นที่ให้เขาเอามาเป็นปมด้อยเอามาโจมตีเราภายหลังได้ก็คิดดูทุกคนเรื่องอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดมันแบบ มันเป็นอะไรที่เป็นเคสกรณีตัวอย่างแล้วก็เป็นเคสกรณีศึกษาจริงๆทุกคนสำหรับกรณีนี้ฉันอยากจะให้ทุกคนจำเอาไว้เลยแล้วก็เรียกได้ว่าอะไรเป็นอะไรที่ผ่าวงการบันเทิงจริงๆเป็นอะไรที่แบบเคสตัวอย่างจริงๆนะสำหรับกรณีนี้
เราจะออกไปกินบาร์บีคิวกันนะคะทุกคน มามาคุยคนเดียว วันนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปที่ปาร์ตี้นะคะทุกคน ก็เป็นกับเชิญนะคะ คุณลุงนะคะ รับเด็กๆนะคะ เดินไปแล้วนะคะทุกคนปาร์ตี้อาหารกรีก นี่คือทางเดิน นี่ก็คือหมู่บ้าน ที่แม่ย่าอยู่เนาะเงียบๆสงบมาก เดินไปนะคะ ป่านะคะ ที่ นั่นนะคะปาร์ตี้เห็นไหมคะเต็นท์ตรงนั้นเลยค่ะเป็นงานปาร์ตี้ประจำหมู่บ้านนะคะ แรงมากทุกคนวันนี้ลมแรงสุดๆแบบฝนจะตกเดี๋ยวนี้ฝนจะตกแบบตลอดค่ะทุกคน อากาศมันจะ ฉันก็จะมีเลย โอ้โหเหมือนพายุเลยอ่ะ จะไหวไหมเนี่ย บรรยากาศในงานคนก็นั่งกันสนุกสนานนะคะ ในเต็นท์แบบนี้นะคะทุกคน เรากำลังนั่งรออาหารกันอยู่นะคะ บรรยากาศก็จะเป็นไปแบบอบอุ่นนะคะทุกคนทุกคนก็จะแบบ มารวมตัวกันที่นี่นะคะ นี่คือคนในหมู่บ้านนะคะตรงนั้นก็จะเป็น ศูนย์อาหารนะคะ คนในหมู่บ้านมารวมตัวกัน อันนี้ของมาม่าเหรอลูก บรรยากาศอบอุ่น ตอนนี้ก็กำลัง enjoy กับน้ำดื่มแฟนต้านะคะ ทุกคนตอนนี้ก็กำลังรอนะคะที่จะไปทานอาหารนะคะ บรรยากาศนะคะกำลังเตรียมของกันอย่างขมิกขมันนะคะ ทีโอก็แบบมองนะคะทุกคน นะคะหาอะไร ทีโอไปเอาหมอนมาจากไหนอะลูก ฮะ ของใคร
Um, maar ik zou zeggen, schuif aan. Laat de mensen achter het buffet jullie ook uh, begeleiden wat er allemaal te eten is. Smakelijk en tot straks.
เขาจะปาเบียร์มาแล้วนะคะ อาหารเริ่มมาแล้วนะคะทุกคน ของกรุนะคะอาหารกรีกนะคะ น่าทานมากๆ เป็นเหมือนบาร์บีคิวนะคะทุกคน ตอนนี้ผู้คนก็เริ่มที่จะทยอยเข้าไปทานอาหารกันแล้วนะคะ ย่านะคะกับเพื่อนย่านะคะคนนั้นจะเป็นเพื่อนสีของย่านะคะ ก็คือแบบสนิทกันมากๆนะคะทั้งสอง เพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่สมัย ย่าอยู่ด้วยกัน นานมากนะคะ เราก็รอที่จะไปทานอาหารกันนะคะ ตอนนี้คนก็ทยอยแบบไปทานอาหารกันแล้วกลิ่นอาหารหอมมากๆทุกคน บรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะบรรยากาศรอบๆนะคะ อบอุ่นนะคะทุกคนในหมู่บ้านรวมตัวนะคะ เราก็กำลังจะเคลื่อนย้ายไปทานอาหารกันนะคะทุกคน ขนมปังนะคะ แล้วก็มี เอ่อ เอ่อ this yeah Yep. Dankjewel. Yeah. Yeah, keep, yeah. Thank you well. And and this. Yes. Thank you well. Thank you well. กรีกของดิฉันนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ คือฉันก็เรียกไม่ถูกว่าอันนี้มันคืออะไร
Ja, ja, ik ook.
เดี๋ยวลืมซูมยาหน่อยนะคะยา
Jij had ook een cola.
Dankjewel ทุกคนอันนี้อร่อยมาก อืม อร่อยมากๆนี่นะคะ ฉันไม่รู้ว่าอะไรอร่อย Like food ลูก No Thai food better. อ่าโอเค good boy good work big boy เดี๋ยวป้าป่าไปเอาโบสให้แป๊บหนึ่ง อร่อยนะคะ อร่อย เด่นด้านหน้านะคะ อลิเซียอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็เอาไปเสิร์ฟข้างในนะคะย่างแล้วก็เอาไปเสิร์ฟมีกิจกรรมของเด็กๆนะคะ ให้มาขีดเขียนถนนกันได้นะคะ อาทิโอกับอลิเซียเขียนเลยลูกเขาให้เขียนถนนได้วันนี้ เขียนเลยลูก เขียนถนนนะคะ โอ้โหอลิเซียเขียนเลยลูก บ้านย่านะคะก็จะเป็นหมู่บ้านที่สงบร่มรื่นนะคะ ไม่ค่อยมีแบบผู้คนเป็นหมู่บ้านโบราณเก่าๆ แบบอยู่กันมานานแล้วตอนนี้ก็เหมือนกับว่า เริ่มเปลี่ยนไปทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปก็เริ่มมีคนเข้ามาอยู่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็เลยแบบ ก็จะมีสมาชิกคนในหมู่บ้านเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนาะ นะคะได้เจอเครื่องบินของเด็กแถวนี้นะคะ ก็เลยขโมยมาเล่น <laughs> ใครไม่รู้เอามาเล่นซะเลย มึนๆ โอ้ระวังหนูนี่นี่ทีออนนิดดาจับฉลากนะคะทุกคน
Geboden door onze sponsors, uh, de mensen die ons altijd gesteund hebben hier richting het buurtfeest.
จะได้จักรยาน
En sowieso uh, denk ik dat we na de prijsuitreiking nog een mooi applaus kunnen geven.
แฮมเบอร์เกอร์
Hebben we drieëndertig? Meen het? Nou, dat zijn. We geraken het. Volgende prijs, nummer achtenzeventig.
Ik ga kijken wat het is, hè.
Achten, te lang.
Ik heb nooit een cadeau te gaan eten.
Nee.
Ja, dat moet er wel iemand mee gaan,
Weer iemand die geeft, we zijn bijna door. Nummer vijftig.
ทีโอ
What you gonna take?
I want to take this.
I think you can take one.
You can go.
You can take two.
อลิเซียทำอะไร
Je bent bijna bij boeken. Moet je nog een hebben?
ไอ้อาทำผัวไปหน่อยแกล้งอยู่
Ik heb dat gewoon
โอโดนแกล้งนะคะ
Ik zeg tegen Pasen,
โอโดนแกล้ง
ik had mich die schoenen dan, rijdschoen vooruit daar. Ik had mich dat nog niet op mijn hoek, hè.
ทำอะไร
Ik ben er moe, voor ik al herinneren. Oh. Begint met de kruien. Hoe laat is het nu? Ga lopen, hè. Je moet voor boeken blijven, hè.
นาวี นี่เราก็กำลังจะเดินกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน อากาศก็จะค่อนข้างเย็นนิดนึงนะคะ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีทุกอย่าง ลมเย็นหนาวมากๆนะคะ ตัวเล็กนะคะ เดินกลับบ้าน มูบี อากาศดี พระอาทิตย์ตกดินนะคะ สวยเลยอ่ะ สวย ย่านะคะ เอาพีโอ นั่งรถเข็นเดินกลับบ้านด้วยนะคะ พีโอกับ ไม่มีออโต้มาเนาะ
Kom weer al.
Ja, dat is echt, hè.
Moeke heeft er honderd.
En je moeken zijn al gezien. Ja, kijk dat maar.
Moeke heeft er honderd. Hè.
Ja. Bij die koeien is dat uit
ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ย่าเข็นทีโอถึงบ้านแล้วนะคะ
Daar van voor hebben toch zo'n kleuren.
อันนี้เขย ฉัน
Die zijn ook mooi.
เนี่ย
ก็คือก็คือทุกคนเมื่อวานเนี่ยฉันไปงานวันเกิดเดโบร่ามาใช่ไหมล่ะฉันก็ไม่กล้าถ่ายคลิปเยอะนู่นนี่นั่นเพราะว่าคนเบลเยียมอะญาติหลายๆคนอ่ะก็คือมันจะมีญาติคนอื่นมาร่วมกิจกรรมด้วยไงถ้าเป็นญาติปกติอย่างแม่ย่าฉัน พ่อปู่เดโบร่าเคนนี่อะไรเงี้ยฉันก็จะกล้าถ่ายคลิปมากหน่อยเพราะว่าเขาคุ้นเคยกับฉันแล้วแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลูกเขยแม่แม่ของสามีลูกของสามีลูกเขยอะเนอะเขาเรียกว่าลูกเขยใช่ไหมเขามาร่วมงานด้วยแล้วเขาก็ยังไม่สนิทกับครอบกับฉันมากเนอะฉันก็ไม่อยากจะไปถ่ายคลิปตลอดเวลามันซึ่งมันดูเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติเจ้าภาพนู่นนี่นั่นฉันก็เลยละเว้นไว้หนึ่งกิจกรรมก็เลยไม่ได้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปมาแต่ก็ขอเขาถ่ายมานิดนึงตอนเป่าเค้กอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าสำหรับการถ่ายคลิปของคนที่เนี่ยคือเขาจะไม่เหมือนคนไทยเนอะที่ว่าจะมองเรื่องการถ่ายคลิปเป็นเรื่องปกติแต่คนที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็เริ่มแล้วเริ่มที่จะชินเริ่มที่จะแบบชอบเออเข้าใจในเรื่องการถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นกันมากยิ่งขึ้นแล้วแต่ว่าถ้าเทียบกับประเทศไทยแล้วประเทศไทยของเราจะแบบอิสระเสรีมากกว่าจะเข้าใจจะแบบเออรู้ว่าว่าถ่ายได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีความเป็นส่วนตัวมากนักแต่ที่เนี่ยความเป็นส่วนตัวเขาจะเยอะอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปมานะทุกคนก็คือมี มันก็จะเป็นแบบในช่วงหน้าร้อนนะคนที่เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมเยอะแต่ถ้าช่วงหน้าหนาวเราก็จะอยู่บ้านใครบ้านมันตัวใครตัวมันต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหน้าร้อนทีหนึ่งก็จะมาจัดกิจกรรมร่วมกันมาพูดคุยพบปะสังสรรค์กันในหมู่บ้านเป็นกิจกรรมเล็กๆเนาะก็อบอุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบเธอเห็นว่ามันเป็นอะไรที่แบบอบอุ่นก็เลยอยากจะเอามาฝากทุกคนแล้วคนที่เนี่ยนะ เขาชอบทานอาหารกรีกนะแต่สำหรับฉันนะฉันรู้สึกเฉยๆว่าฉัน ก็กินได้แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเออมันพิเศษไม่ได้รู้สึกว่ามันพิเศษอะไรนะแต่ว่าคนที่นี่เขาชอบเนอะเขาบอกว่ามันอร่อยอะไรอย่างเงี้ยพิเศษแต่ยังไงฉันก็คิดว่าสู้อาหารไทยไม่ได้หรอกอาลิเซียเขาก็พูดเหมือนกันนะมาม่าสู้อาหารไทยไม่ได้เลยอาหารไทยอร่อยกว่าเออนู่นนี่นั่นบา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 ฉันก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะ
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Deborah. Happy birthday to you.
Hippie.
Hoera!
Hippie.
Hoera! Hipper de piep. Hoera!
Moet je mama helpen blazen?
Ja.
één, twee, drie.
Hup. Alles uit.
Wil je blazen, Theo?
Ja, maar gaat
Blazen, hè, Theo? Blazen, hè? Hard, hè? één, twee, drie.
Hier lekker helpen.
Ja, ja, meisje.
La, nee, nee.
Wauw.
La, nee, nee.
ไปไว้ไปไว้
Niet springen, hè, Bailey? Ik moet zeggen, zit.
ตัวใหญ่มากขี้แตก
Ja, merci, hè.
เฮ้ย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 ไอ้ปลาซาบเหรอไอ้ไอ้
Op, op, Rati. Ja.
ไอ้ดูน้อง
Jij gooit de glas om.
อ่ะ
Au. Nee, mooi water.
Ja, ik ben er. Ja, kom, kom maar zo weg.
Nee, mijn ijs. Je moet nog op.
ไหนโอ้ฮัลโหลบายบายเวทน่ารัก
Nee.